บริษัทเซ็ปเป้จำกัดมหาชนนะคะผู้นำตลาดเครื่องดื่มระดับแถวหน้าของเมืองไทย ประกาศ rebranding นะคะเซ็ปเป้ บิวตี้ ดริงค์แบรนด์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพและก็ความสวยแบรนด์แรกของไทย สู่โฉมใหม่นะคะที่จะช่วยสะท้อนไลฟ์สไตล์ของ Gen Z ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ภายใต้ชื่อแบรนด์นะคะเซ็ปเป้ บิวติพร้อมเปิดตัว TVC นะคะภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่สุด touch ใจ ภายใต้คอนเซปต์นะคะความเท่าเทียมทุกความสวย ผ่านแคมเปญทางการตลาดนะคะสวยเราไม่ต้องสวยใครเพื่อเป็นการตอกย้ำการเป็นแบรนด์เพื่อความสวยอันดับหนึ่งของไทย ที่ให้คุณค่าทุกความสวยอย่างแท้จริงนะคะไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณปิยจิตนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็ปเป้จำกัดมหาชน ให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็จะมาในเรื่องของการ rebranding ของ Sappe Beauty Drink นะคะมาเป็น Sappe Beauty นะคะซึ่งในตัวของ Brand Mission เองก็ได้เปลี่ยนไปเช่นกันนะคะจะเป็นในเรื่องของการรักตัวเองนะคะเป็นเรื่องของ self love นะคะที่เราพยายามที่จะชูว่า ผู้บริโภค ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองก่อนนะคะเพราะเราเชื่อว่าการรักตัวเองเนี่ยจะทำให้ความสวยข้างในเนี่ยเปล่งประกายออกมาข้างนอกได้นะคะแล้วก็จะบอกว่า ในแคมเปญใหม่เนี่ยที่เราจะออกใน TVC ที่ launch ออกไปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญในเรื่องของสวยเราไม่ต้องสวยใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่า standard ของความสวยเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะความสวยมีความหลากหลายมากมายนะไม่จำเป็นจะต้องมีกฎใดที่ตายตัวค่ะ ค่ะก็ในส่วนของ Beauty Sappe Beauty เองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฉลากใหม่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์ที่มีการเปลี่ยนเป็น Sappe Beauty นะคะสิ่งที่ตัวแบรนด์คอนเซปต์เนี่ยก็คือในเรื่องของการโอบกอดตัวเองนะคะเรามีในส่วนของดอกไม้ที่เป็นตัวแทนแห่งความรักเนี่ยโอบกอด ในโอบกอดใน ผ่าน character ต่างๆนะคะในขวดของเรานะคะซึ่งเรามองว่าการรักตัวเองก่อนเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เรา สวยขึ้นนะคะแล้วก็ดูดีขึ้นได้นะคะ ค่ะก็ ในส่วนของแคมเปญสวยเราไม่ต้องสวยใครเนี่ยก็ฝากทุกๆท่านนะคะไปดู TVC นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า Beauty Standard เนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะความสวยมีมิติใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น ผิวสีใดหรือเพศสภาพใดเนี่ยเราก็สามารถที่จะสวยได้ในแบบของเราค่ะค่ะตอนนี้ก็จำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะคะตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตามห้างร้านทั่วไปค่ะ
คุณผู้ชมสามารถหาซื้อเครื่องดื่มเซ็ปเป้ บิวตินะคะทั้ง 4 รสชาติได้แล้ววันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและร้านค้าทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะได้ที่ Line Official แล้วก็ Shopee นะคะหรือดูรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งค์แล้วก็ TikTok นะคะเซ็ปเป้ออนไลน์ได้เลยค่ะ